ราคา Bitcoin เตรียมดิ่งเหวลึกยาวถึงปีหน้า สัญญาณเตือนภัยร้ายแรงที่นักลงทุนทุกคนต้องจับตา เพราะมันอาจหมายถึงจุดเริ่มต้นของตลาดหมีครั้งใหม่ แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด เพราะประวัติศาสตร์เคยบอกเราว่า Death Cross ก็อาจเป็นแค่ สัญญาณหลอก ก่อนที่ราคาจะพุ่งทะยานขึ้นไปอีกขั้นแล้วอะไรคือความจริงกันแน่ มาเจาะลึกสถานการณ์ Bitcoin ล่าสุดไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงของ Bitcoin ที่กำลังเผชิญหน้ากับสัญญาณเตือนภัยที่เรียกว่า Death Cross ซึ่งเป็นสัญญาณที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าอาจนำไปสู่ตลาดหมีที่ยาวนานถึงปลายปี 2026 เลยทีเดียว แต่ก่อนที่เราจะตื่นตระหนกไปกับข่าวร้ายนี้ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า Death Cross คืออะไร และมันมีความหมายอย่างไรกันแน่ Death Cross คืออะไร ทำไมนักลงทุนถึงหวาดกลัว Death Cross คือรูปแบบหนึ่งบนกราฟราคาที่เกิดขึ้นเมื่อเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ Moving Average ระยะสั้นตัดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะยาวในกรณีของ Bitcoin ที่เรากำลังพูดถึงนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 50 วันตัดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วันลองนึกภาพว่ามันเหมือนสัญญาณไฟแดงที่เตือนว่ากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงทิศทางของราคาจากขาขึ้นเป็นขาลง นักวิเคราะห์ชื่อดังอย่าง Borg Cryptos ได้ชี้ให้เห็นว่าสัญญาณ Death Cross เกิดขึ้นในขณะที่ราคา BTC เคลื่อนไหวใกล้เคียงกับระดับ 96,000 ดอลลาร์ โดยค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 50 วันอยู่ที่ 110,323 ดอลลาร์ และค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วันอยู่ที่ 114,555 ดอลลาร์ ตัวเลขเหล่านี้อาจจะดูซับซ้อน แต่ใจความสำคัญคือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะสั้นได้ลดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ระยะยาวแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ควรระมัดระวัง แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเทขาย Bitcoin ของคุณทั้งหมด นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและน่าสนใจขึ้น เพราะประวัติศาสตร์ของ Death Cross บนกราฟ Bitcoin ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเสมอไปในอดีต สัญญาณนี้เคยนำไปสู่การพุ่งขึ้นของราคาอย่างรวดเร็วในเดือนถัดมา โดยเฉพาะในช่วงก่อนที่จะเกิดจุดสูงสุดของรอบขาขึ้น แต่ในอีกด้านหนึ่ง Death Cross ก็เคยเป็นสัญญาณเริ่มต้นของตลาดหมีที่ยาวนานและเจ็บปวดมาแล้วเช่นกัน ดังนั้นนักลงทุนจึงแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเชื่อว่า Death Cross เป็นเพียงแค่การเขย่าตลาด หรือการปรับฐานระยะสั้นก่อนที่ราคาจะกลับไปสู่ขาขึ้นอีกครั้งมองว่ามันคือโอกาสในการซื้อ Bitcoin ในราคาที่ถูกลงเพื่อทำกำไรในอนาคต แต่อีกฝ่ายหนึ่งเตือนว่า Death Cross คือสัญญาณอันตรายที่บ่งบอกถึงการสิ้นสุดของตลาดกระทิง Bull Market และการเริ่มต้นของตลาดหมี Bear Market ที่อาจกินเวลายาวนาน 10,000 BTC ไหลเข้าสู่กระดานเทรดสัญญาณอะไร ยิ่งไปกว่านั้นข้อมูลจากนักวิเคราะห์ On-Chain ที่ใช้ชื่อว่าอลีได้เปิดเผยว่าในช่วง 72 ชั่วโมงที่ผ่านมามี Bitcoin กว่า 10,000 BTC ถูกย้ายเข้าสู่กระดานเทรดแบบรวมศูนย์ Centralized Exchange ซึ่งโดยทั่วไปแล้วการเคลื่อนย้ายเหรียญจำนวนมากเข้าสู่กระดานเทรดมักถูกตีความว่าเจ้าของเหรียญกำลังเตรียมที่จะขายหรือปรับพอร์ตการลงทุนเพื่อรับมือกับความผันผวนที่อาจเกิดขึ้น แต่นี่อาจไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไป การที่ Bitcoin ถูกย้ายเข้าสู่กระดานเทรดจำนวนมากอาจไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเทขายเสมอไปบางทีอาจมีนักลงทุนบางกลุ่มที่ต้องการใช้ประโยชน์จากความผันผวนของราคาเพื่อทำการซื้อขายระยะสั้น หรืออาจมีสถาบันการเงินที่ต้องการสะสม Bitcoin ในช่วงที่ราคาปรับตัวลง คำถามสำคัญที่ต้องถามตัวเอง คุณเชื่อว่า Death Cross เป็นสัญญาณเตือนภัยที่แท้จริงหรือเป็นแค่สัญญาณหลอก คุณคิดว่าการที่ Bitcoin จำนวนมากถูกย้ายเข้าสู่กระดานเทรดหมายถึงการเทขายครั้งใหญ่ หรือเป็นโอกาสในการสะสมเหรียญในราคาที่ถูกลง คุณมีกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรหาก Bitcoin เข้าสู่ตลาดหมีจริง ๆ คุณจะถือ โฮ ขาย sell หรือซื้อเพิ่ม buy more ท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจลงทุนขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ไม่มีใครสามารถทำนายอนาคตของ Bitcoin ได้อย่างแม่นยำ 100%สิ่งที่เราทำได้คือการติดตามข่าวสารศึกษาข้อมูลวิเคราะห์สถานการณ์และตัดสินใจลงทุนอย่างรอบคอบอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ Bitcoin ในปัจจุบัน Death Cross จะเป็นจุดเริ่มต้นของตลาดหมีครั้งใหม่ หรือเป็นแค่การพักฐานก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปทำลายสถิติสูงสุดเดิม มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ เราอยากฟังความคิดเห็นของคุณ